ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมพระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์ เป็น อี พี ที่สิบแปดนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็มีของหายาก มาให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ชิ้นแรกก็คือหลวงปู่จันแรม เข็มสิรินะครับ วัดละหารเกาะแก้วธุดงคสถานนะครับ ซึ่งท่านก็เป็น พระ เกจิคณาจารย์ สาย ธรรมยุทธ์นะครับ เป็นพระป่าธรรมยุทธ์ซึ่งวัตถุมงคลของท่านน้อยรุ่นนะครับ ที่จะมีการจัดสร้าง ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ ได้ล็อกเก็ตรุ่นแรกของท่าน แล้วก็รูปหล่อ หล่อรูปเหมือนรุ่นแรกของท่านมาพร้อมๆกันนะครับผม ซึ่ง วัตถุมงคลของท่านนี้นะครับ ก็ ถือว่า ไม่ค่อยที่จะมีหมุนเวียนให้ ให้ชมนะครับ ตามสนามพระนะครับ เพราะว่า จำนวนการจัดสร้างที่น้อยรุ่นจริงๆนะครับ แล้วก็หายากนะครับ ชิ้นแรกนะครับเป็นล็อกเก็ต คณะศิษย์โรงพยาบาลศิริราช สร้างถวายนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นล็อกเก็ต แผ่นเงินนะ ล็อกเก็ตแผ่นเงินที่ พิเศษนะครับ ผมปกติจะเจอแต่เฉพาะอุด อุดผงอุดมวลสารนะครับ แต่อันนี้เนี่ย ถือว่าตอกเบิ้ลสองโค้ดนะครับนี่คำว่าศิริราชนะครับนี่ ทั้งล่างทั้งบนแล้วก็มีรอยจานลายมือหลวงปู่นะครับ ก็จะ เห็นเป็น รอยจานนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดเบิ้ล จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับนี่จะมีเขียน เอาไว้ที่ด้านตรงกลางล็อกเก็ตนะครับ สองห้าสี่เจ็ด เป็นลายมือหลวงปู่นะครับ เป็นล็อกเก็ต รุ่นแรกของท่านนะครับ ถือว่า หายากนะครับ สนนราคาเล่นกันที่หลักพัน หลักพันกลางๆนะครับผม หลักพันกลางๆ สำหรับล็อกเก็ตชิ้นพิเศษนี้นะครับ ถือว่าก็ไม่ค่อยที่จะมีหมุนเวียนเปลี่ยนมือให้ชมมากนักนะครับผม รายการต่อมาก็คือรูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่จันแรมเข็มสิริเหมือนกันนะครับ เป็น รูปหล่อรุ่นแรกจริงๆของท่านนะครับ ที่ มีการลงหนังสือแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ จะมียัน ม้วนอยู่ตรงสังคติท่านนี้ครับ เป็นที่นิยมนะครับผม แล้วก็มีอุดกลิ่งนะครับ อุดกิ่ง ตัวนะนะครับ กิ่งดังกังวานนะครับผม สนนราคาเล่นกันที่หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นๆนะครับสำหรับ รูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่จันแรมเข็มสิรินะครับผม รายการต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นสาย พระป่า กรรมฐานสายครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีก อีกรายการหนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นพระผงรุ่นหนึ่งรุ่นแรกนะฮะ ของ หลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ว สันตจิตโตนะครับผม หลวงพ่อแก้วสันตจิตโตหรือว่าพระครูรัตนมงคลญาณ นะครับมีการจัดสร้าง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผม ซึ่ง มวลสารในแต่ละรุ่นนั้นนะครับจะมี เกศานะครับมีเส้นผมเส้นเกศาของหลวงปู่เนี่ย เป็นมวลสารทุกองค์นะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดถนนกระสังนะครับ ถือว่า เป็นพระที่ สร้างมาได้มีความสวยงามนะครับผมทั้งพิมพ์ทั้งมวลสาร นะครับ ก็ สนนราคาเล่นหากันที่หลักร้อยต้นๆนะครับผม ร้อยสองร้อยบาทสามร้อยบาทนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วัตถุมงคลชุดนี้นะครับผม รายการต่อมานะครับเป็น พระ วัตถุมงคลยุคแรกๆนะของวัดป่ารุ่งอรุณนะครับ วัดป่ารุ่งอรุณ ชุดนี้นะครับเป็น วัตถุมงคลที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองเมตตา อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับเป็นยุคแรกๆนะครับของวัดป่ารุ่งอรุณนะครับ อันนี้ก็จะมีการจัดสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะกล่องนี้ แล้วก็ปี สี่สิบแปด นะฮะแล้วก็เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผม ข้างหลังก็เขียนว่าลุ่งเนี่ยรุ่นลุ่งเฉยๆนะครับ ปี หกสิบ นะครับ หกสิบ ด้านล่าง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับก็เริ่ม เอ่อปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ นะครับก็เริ่มสร้างเรื่อยมานะครับ แต่ว่าวัตถุมงคลแต่ละวาระนั้นของวัดป่ารุ่งอรุณ หลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองท่านเป็น องค์ อธิษฐานจิตปลุกเสกเรื่อยมานะครับผมก็ สนนราคาก็เล่นหากันที่หลักร้อยต้นๆนะครับผมสำหรับ วัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับผม ส่วนรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นพระเรียกได้ว่าเป็น พระเครื่องชุดย่อยๆของหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองนะครับ บางคนบางท่านก็อาจจะมีนะครับหรือว่าบางคนบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ อย่างเช่นนี่พิมพ์นาคปก พระเจ้าห้าพระองค์นะครับนี่จะมีนาคปก ห้าเศียร ด้านหลังก็เป็นยันนะครับแล้วก็จะมีฉายาหลวงปู่ฉันทาขโมนะครับเป็นยันพุทธซ้อน นี่ก็เรียนหากันที่หลักร้อยนะครับนี่ ก็ เล่น นะครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นพระย่อยนะครับแต่ว่าวัตถุมงคลหลวงปู่เหลืองนั้นน่าเก็บทุกรุ่นนะฮะดีทุกรุ่นนะ ดีทุกรุ่นนะครับพระหลวงปู่ดีทุกรุ่น มีบางรายการท่านบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ท่านมีการสร้างพระลีลานะครับนี่ เป็นพระลีลาเนื้อผงของหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปหลวงปู่ยืนนะครับสร้างตอนอายุแปดสิบสามปีนะครับ นะครับก็ถือว่าน่ารักสวยดีนะครับผมเป็นพระลีลา ก็สนนราคากันที่ หลักร้อยนะครับผม เรามาดูสองรายการสุดท้ายนะครับสองรายการสุดท้ายเป็น พระกิ่ง รุ่นมั่งมีอริยทรัพย์นะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าเป็นพระกิ่งรุ่นแรกของหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองนะครับ ชุดนี้เนี่ยเป็นเนื้อนวะทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าองค์นี้เนี่ย ต้องบอกว่า สวยนะครับสำหรับกิ่งรุ่นนี้ของของท่านนะครับ สวยนะครับเนื้อนวะ นะครับ สร้างลักษณะเหมือนเหมือนพระกิ่งของหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนฉายาหลวงปู่ชัดเจนนะครับนี่ฉันทาขโม แต่องค์นี้เนี่ยถือว่าเลขสวยมากนะนี่ สอง แปดเจ็ดนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ นวะสนนราคากันที่หลักร้อยกลางๆถึงหลักหลักร้อยปลายนะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับจะมีเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อสำริดนะครับผมนี่ สังกัจจายนี่ก็เป็นเนื้อนวะนะครับเบิกฟ้ารับทรัพย์นี่หน้าท่านจะแงนแงนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยถือว่าเลขหลักเดียวนะนี่เลขเจ็ดนะครับหลักเดียว สวยมากนะครับ เบิกฟ้ารับทรัพย์นะครับผม สนนราคากันที่หลัก หลักร้อย ต้นต้นนะครับถึงหลักร้อยกลางนะครับสำหรับสังกัจจาย ส่วนพระกิ่งนี่ก็จะได้รับความนิยมมากกว่าสังกัจจายนะครับผมวันนี้ก็ ถือว่าได้นำพระเครื่องของจังหวัดบุรีรัมย์มาให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับผมอาจจะเป็นพระย่อยบ้างพระหลักบ้างก็ ให้ทุกท่านได้ได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ถ้าโอกาสหน้ามีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์ รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ